บาสเกตบอลเช้านี้นะครับ มีการแข่งทั้งหมด หก คู่ สอง คู่จาก หก คู่ที่ไผ่ทรีพ้อยต์รังสรรค์ให้ในวันนี้จะเป็น สอง คู่ไหนไปตามชมแล้วฟังกันในคลิปกันได้เลยครับสำหรับใครที่ต้องการแนวทางบาสเกตบอล NBA เพิ่มเติมที่ให้มากกว่าทางด้านหน้าช่อง ปัดขวาตามรูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าครอบครัวอยู่ หรือแอดไลน์มาที่ แอท พีโปแลนด์ แล้วก็ เอ ไอ เจ็ด ลองเปิดใจเข้ามา ถ้าคุณเป็นคอบาสรับรองว่าคุณจะสดชื่นไปกับแนวทางที่ผมวางไว้ให้อย่างแน่นอนครับ สำหรับคู่แรกนะครับ วันนี้เป็นบาสค่อนข้างที่จะสูสีกันนะครับ ในเรื่องของชื่อชั้นผู้เล่นเนี่ย ทางด้านฟินิกซ์ซันวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านบอสตันเซลติก ไม่น่าเชื่อครับฟินิกซ์ซันเขามีเคยมีช่วงเวลาที่เลวร้าย แต่ สี่ เกมที่ผ่านมาของฟินิกซ์ซันต้องบอกว่าทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ชนะมาครับ สี่ เกมติดต่อกันเข้าไปแล้ว แถม เค ดี ช่วงนี้นะครับก็งัดฟอร์มเก่งออกมาได้ดีเลยทีเดียว ส่วนทางด้านบอสตันเซลติกเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าผลงานยอดเยี่ยม นับเฉพาะ ห้า เกมหลังสุดพวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะได้เป็นกอบเป็นกำ ชนะแบบรัวๆนะครับ ผู้เล่นบาดเจ็บต้องเช็คฟิตทางด้านเจสันเททัมแต่รายงานออกมาว่ามันก็ไม่ได้ขึ้นตัวแดงที่จะไม่ลงสนามเลย อาการบาดเจ็บดูแล้วน่าจะไม่รุนแรงมากนัก วันนี้คนมาเล่นชุดใหญ่มาเยือนได้ฟินิกซ์ซัน ฟินิกซ์ซันวันนี้ครับจะไม่มีสตาร์ตัวที่สามอย่างแบรดลีย์บิลจะมีแค่เควินดูแรนต์แล้วก็เดนนี่บุ๊กเกอร์สองคนเท่านั้น ซึ่งนัดล่าสุดครับทางด้านฟินิกซ์ซันเนี่ยก็ได้ทางด้านบุ๊กเกอร์นะครับชูตเอาชนะมิลวอกกี้บัคในช่วงเวลาแบบคับขันไปนับในช่วงวินาทีท้าย วันนี้มาเจอกับเซลติก ถ้าเซลติกเล่นกันได้อย่าง ลงตัวเล่นกันได้แบบว่าไม่ออมมือไม่แบบมาทิ้งเกม คุณภาพผู้เล่นของทางด้านบอสตันเซลติกอะดูดีกว่าทางด้านฟินิกซ์ซันแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคแหละฟินิกซ์ซันมีสองตัวที่โดดเด่น แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับสองตัวนี้ออกไปพักทัพสำรองของฟินิกซ์ซันเนี่ย มันไม่ไหวจริงๆ หันมาดูทางด้านเซลติกครับ มันจะเป็นทัพตัวจริง ทัพผู้เล่นสำรอง พิชเชส แซมเฮาเซอร์ พวกเนี้ย มันลงมาทดแทนกันได้ แล้วทุกตัวของทางด้านบอสตันเซลติกครับ ก็ยังเป็นมือปืนสามคะแนนแทบทุกตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งการ์ด point guard forward power forward center สามคะแนนได้ทุกคน วันนี้ครับ rate เปิดมา สามจุดห้า วันนี้ขอซื้อใจทางด้านบอสตันเซลติกไม่น่าจะมีมวยล้มต้มคนดู จะมาทิ้งเกมจะมาเล่นโยโย่แย่วันนี้ เชื่อว่าวันนี้ทางด้านบอสตันเซลติกครับจะบุกมาเอาชนะฟินิกซ์ซันได้ในเช้าวันนี้ครับ แล้วไปต่อกันคู่ที่ สองเลยนะครับ คู่นี้ก็ถือว่าค่อนข้างสูสีกันอีกเกมหนึ่งนะครับทางด้านนิวยอร์กนิกครับวันนี้จะเปิดเมดิสันสแควร์การ์เด้นต้อนรับการมาเยือนทางด้าน แอล เอ Clippers ทางด้านเจ้าบ้านนะครับ อย่างทางด้านนิวยอร์กนิกก็ยังจะไม่มีทางด้านเจเลนบันซันอยู่ ก็ยังรักษาอาการบาดเจ็บกันต่อไป ผลงานก็ถือว่าโอเคนะ ห้า เกมชนะ สาม แพ้ไป สอง เกม ส่วนทางด้าน แอล เอ Clippers นะครับก็ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ไอ้นัดที่แพ้ครับก็แพ้ทางด้านโอคลาโฮมาทันเดอร์ซิตี้ในวันนั้น ผมได้มีโอกาสได้ดูวันนั้นนะครับ คู่ โอ เค ซี เจอ Clipper โอ Clipper เล่นดี คาวายเลโอนาร์ด เจมส์ฮาร์เดน นอร์แมนพาว อิซาซูบัก ถือว่าโอเคนะ ครบเครื่อง วันนี้นะครับบุกมาเยือนทางด้านนิวยอร์กนิกก็จริง แต่ด้วยการขับเคี่ยวแย่งอันดับ หก ที่จะต้องได้พื้นที่แบบอัตโนมัติมันค้ำคออยู่ แล้วอย่างหนึ่งครับเมื่อเช้านี้ Golden State Warriors ก็แพ้มายิ่งทำให้ แอล เอ Clippers เนี่ยมีแรงเพิ่มเติมมีแบบเขาเรียกว่ากระหายที่จะชนะในเกมวันนี้ ประกอบกับทางด้านนิวยอร์กนิกเองเนี่ยก็ลอยลำแล้วนะครับ น่าจะเข้าป้ายเป็นอันดับที่ สาม ของฝั่งตะวันออก สองแต้มที่เปิดมาวันนี้ครับก็วัดใจกันไปเลยครับ เจมส์ฮาร์เดนคาวายเลโอนาร์ด นอร์แมนพาวนะครับสามตัวนี้นะครับจะช่วยผนึกกำลังกันเอาชนะนิวยอร์กนิกถึงเมดิสันสแควร์การ์เด้นได้ ถูกกระจัดขัดใจสวนกับ สอง ทีมที่ไผ่ทีพอยต์รังสรรค์ให้ในวันนี้ ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากนิดเดียว ฝากกดหัวใจ ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยละกันนะครับ ใครที่ต้องการแนวทางเพิ่มเติมนะครับ แอดไลน์มาที่ แอท พี เอ ไอ เจ็ด ใครที่ตามผมในวันนี้ขอทุกคนโชคดี เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ